รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการไอเดียบ้านนะคะ และสำหรับวันนี้ค่ะ ไอเดียบ้านก็มีแบบบ้านน็อคดาวน์มาฝากท่านผู้ชมนะคะ เป็นอีกรูปแบบทางเลือกของที่พักอาศัยแบบกระทัดรัดนะคะ ซึ่งถูกสร้างขึ้นด้วยวัสดุสำเร็จรูป และก่อสร้างในเวลาอันรวดเร็วค่ะ ทำให้ในปัจจุบันนี้นะคะ มีผู้คนสนใจบ้านในรูปแบบนี้เพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะผู้ที่มีรายได้จำกัด เนื่องจากบ้านน็อคดาวน์นั้นมีราคาไม่สูงมากค่ะ และยังสามารถเข้าพักอาศัยได้อย่างรวดเร็ว ถ้าเทียบกับบ้านแบบทั่วไปนะคะ และบ้านน็อคดาวน์ที่ไอเดียบ้านได้นำมาฝากท่านผู้ชมในวันนี้ ก็คือบ้านน็อคดาวน์แบบ Economy นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทต่อหนึ่งยูนิตนะคะ ขนาดจะอยู่ที่ หกคูณสาม เมตรค่ะ แล้วก็ความสูงอยู่ที่ สามจุดสาม เมตร และสำหรับบ้านน็อคดาวน์นั้นนะคะ ใช้ระยะเวลาก่อสร้างเพียงไม่นานก็เสร็จพร้อมอยู่ค่ะ และมีข้อดีอีกนะคะ นอกจากถ้าหากว่าจำเป็นจะต้องย้ายที่อยู่อาศัย เราก็สามารถรื้อผนังของบ้านสำเร็จรูปเนี่ยไปประกอบในพื้นที่ที่เราต้องการได้ เรียกว่าอยากไปอยู่ตรงไหน ก็สามารถรื้อออกไปแล้วก็ไปประกอบใหม่ได้เลยนะคะ ข้อดีอีกอย่างก็คือ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องประกาศขายบ้านเหมือนบ้านหลังใหญ่นะคะ และก็ไม่จำเป็นต้องสร้างใหม่ด้วยค่ะ และถ้าเป็นเมื่อก่อนนะคะ อาจจะมีคนบอกว่าบ้านน็อคดาวน์นั้นไม่สามารถเลือกแบบได้ แต่ตอนนี้คงไม่จริงแล้วค่ะ เพราะว่าตอนนี้เปลี่ยนไปแล้ว ปัจจุบันนี้มีการออกแบบบ้านน็อคดาวน์ให้มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะคะ และยังสามารถดัดแปลงให้เป็นสองชั้น หรือเปลี่ยนขนาด เปลี่ยนประตูหน้าต่าง หรือเลือกสีได้ตามใจชอบเลยค่ะ เรียกว่าเราอยากแต่งบ้านสไตล์ไหน เราก็สามารถเลือกได้ค่ะ เฟอร์นิเจอร์อาจจะเป็น built-in ได้ทั้งหมดเลยนะคะ และความนิยมของบ้านน็อกดาวน์นั้นไม่ได้มีเพียงแค่ในประเทศไทยเท่านั้นนะคะ แต่ทว่ามันถูกสร้างขึ้นและใช้งานมานานแล้วในประเทศญี่ปุ่น และบางประเทศในแถบยุโรปนะคะ วัสดุที่นำมาประกอบสามารถเคลื่อนย้ายและถอดส่วนประกอบ สามารถนำไปติดตั้งในพื้นที่อื่นๆได้เสมอเลย และสะดวกสบายโดยไม่มีชิ้นส่วนใดเสียหายค่ะ และระยะเวลาของการสร้างโดยเฉลี่ยจะไม่เกิน หนึ่ง เดือน หรือเพียงแค่ สอง สัปดาห์ก็สามารถเข้าอยู่ได้แล้วนะคะ และเมื่อจำเป็นต้องย้ายที่อยู่อาศัยก็สามารถรื้อเพื่อนำไปประกอบที่อื่นได้ โดยเจ้าของบ้านไม่จำเป็นต้องปวดหัวกับการสร้างบ้านใหม่อีก และที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือ บ้านลักษณะนี้ยังหมดปัญหาเรื่องการเชื่อมต่อไฟฟ้าและประปาที่มีการจัดสรรเอาไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยค่ะ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายให้กับผู้รับเหมาบางรายที่ไม่น่าไว้วางใจ และข้อดีก็คือเป็นการลดค่าใช้จ่ายและกำจัดปัญหาที่จะตามมาไปในตัวด้วยค่ะ เราพูดถึงแต่ข้อดีของบ้านน็อคดาวน์ มาดูข้อเสียของบ้านน็อคดาวน์กันบ้างดีกว่านะคะ ข้อเสียของบ้านน็อคดาวน์ที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้ แม้ว่าบ้านน็อคดาวน์จะมีข้อดีในการใช้งานอยู่มากมาย แต่ทว่าบ้านชนิดนี้กลับมีข้อเสียที่เราไม่เคยทราบมาก่อน โดยเฉพาะการก่อสร้างเป็นวัสดุสำเร็จรูป ทำให้บ้านไม่สามารถเลือกประเภทของวัสดุได้ด้วยตัวเองค่ะ เป็นการผลิตเรียบร้อยและพร้อมนำมาประกอบจากโรงงาน เล็กนะคะ ไม่เหมาะสมกับคนที่ต้องการพื้นที่กว้างขวาง อีกทั้งไม่สามารถตอบโจทย์รูปแบบบ้านให้กับผู้พักอาศัยได้มากนัก แต่ถ้าใครที่คุ้นเคยกับการอยู่ห้องเช่าหรืออยู่คอนโด บ้านแบบนี้จะไม่ได้ทำให้คุณหนักใจเลยค่ะ และอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่ทุกคนให้ความสนใจและยังสงสัยเกี่ยวกับการสร้างบ้านน็อคดาวน์อยู่ นั่นก็คือเรื่องของความคงทนนั่นเองค่ะ แม้ว่าเทคโนโลยีในปัจจุบันนี้จะทำให้บ้านน็อคดาวน์มีความคงทนและสวยงาม แต่ถ้าพูดถึงในระยะยาวแล้ว อาจจะมีปัญหาเรื่องของความคงทนบ้างค่ะ โดนน้ำ โดนแดด โดนฝนหนักๆ ก็อาจจะมีปัญหาในระยะยาวๆได้ค่ะ ทั้งนี้ข้อจำกัดที่กล่าวอ้างอิงถึงบ้านในปัจจุบันเท่านั้นนะคะ แต่ในความเป็นจริงแล้วเทคโนโลยีในการสร้างบ้านน็อคดาวน์นั้นก้าวหน้าและพัฒนาขึ้นเรื่อยๆค่ะ และมีความเป็นไปได้สูงนะคะ ว่าความคงทนและข้อจำกัดต่างๆของบ้านน็อคดาวน์นั้นจะลดน้อยลงตามนวัตกรรมการก่อสร้างที่สูงขึ้นในอนาคตด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะ บ้านน็อคดาวน์อาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกคนเสมอไป ถือว่าเป็นที่พักอาศัยสำหรับคนที่มีงบประมาณจำกัด และสามารถใช้ชีวิตได้ในรูปแบบที่พอเพียง มากกว่าคนที่ต้องการความสมบูรณ์แบบของบ้านนะคะ และไม่ใช่เพียงบ้านน็อคดาวน์เท่านั้นนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างย่อมมีข้อดีและข้อเสียแตกต่างกันไปค่ะ การที่เราจะเลือกใช้บ้านน็อคดาวน์หรือสร้างบ้านธรรมดา ดั้งเดิมก็ไม่มีอะไรถูกหรือผิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ต้องขึ้นอยู่กับความต้องการหรือข้อจำกัดของผู้ใช้ต่างๆ เพราะแต่ละคนย่อมมีความต้องการหรือข้อจำกัดแตกต่างกัน และในวันนี้นะคะ ไอเดียบ้านก็ได้นำข้อดีและข้อเสียของบ้านน็อคดาวน์อย่างรอบด้าน มาให้ท่านผู้ชมถือเป็นข้อมูลที่สำคัญที่จะช่วยให้ตัดสินใจอย่างถูกต้อง และตรงกับวัตถุประสงค์ที่เราจะใช้งานค่ะ และไอเดียบ้านก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าคลิปนี้จะเป็นข้อมูลจะเป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมได้ไม่มากก็น้อยค่ะ และไม่ว่ายังไงก็ตามนะคะ ไอเดียบ้านก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่มีฝันอยากจะมีบ้านค่ะ ไม่ว่าจะหลังเล็กหรือหลังใหญ่ ขอให้ทุกคนพยายามและอย่าถอดใจ สักวันหนึ่งจะต้องเป็นของเราแน่นอน สู้ๆนะคะ และก่อนจะจากกันไป อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอเดียบ้านด้วยนะคะ และสามารถติดตามไอเดียบ้านได้อีกหนึ่งช่องทางค่ะ นั่นคือทางแฟนเพจ Facebook เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ด้านล่างของตัวคลิปนะคะ สำหรับวันนี้ไอเดียบ้านต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ